คำถาม เดี๋ยวก่อนนะครับ
คุณจักรพงศ์ถามว่าแรงดันน้ำเส้นสีแดงทำไมมีทั้งบวกและลบ
แรงดันน้ำเส้นสีแดง แรงดันน้ำนี้อันไหนเอ่ยพอจะบอก
คุณจักรพงศ์พิมพ์มาบอกเพิ่มอีกได้ไหมว่าหมายถึง
ประมาณช่วง
สไลด์ประมาณไหน
เรื่องแรงดันน้ำนี่มีเยอะเหลือเกิน แรงดันน้ำอ๋อเดี๋ยวผมนึกภาพออกแล้วครับ piezometer ใช่ไหมครับ โอเค เป็นอันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าครับ ติดลบ
เสร็จแล้วก็เป็น negative
คืออย่างนี้ครับคือแรงดันน้ำนะครับเดี๋ยวไอ้กราฟเนี้ยถ้าเป็นกราฟตัวนี้นะครับ มันจะเป็นค่า excess pore water pressure excess pore water pressure คืออะไรก็คือแรงดันน้ำที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากจุดเริ่มต้นที่เรากำหนด พอนึกภาพออกครับเช่น ตอนตั้งต้นเนี่ยเราบอกว่ามันเป็น00นี่แหละ นะครับ แล้ว เวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะถ้าเราถมดินเนี่ยมันจะเป็นค่าบวกในกรณีปกตินะครับถูกไหมฮะเพราะเป็นแรงดันน้ำเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แวคคัมเนี่ยค่ามันจะลดลงเรื่อยๆ นะครับหรือแม้จากกราฟตรงนี้อย่างเงี้ยฮะ00 hydrostatic นะครับนะ ถ้าที่อันเนี้ยเราก็คือนับว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นเท่าไหร่ หลังจากที่เราเปิดปั๊มนะครับ ฮะเราคิดเป็น excess pore water pressure แต่ว่าเราถมดินเนี่ย
เอาอย่างนี้
ฮะ
นี่ช่วยอธิบายนิดหนึ่งมันเหมือนลูกโป่งอ่ะตอนแรกใช่ไหมพอถ้ามีแรงอัดมันก็ลูกโป่งมีแรงดันขึ้นมันก็จะเป็นบวกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมีแรงดูดแทนลูกโป่งมันยุบลงก็จะกลายเป็น
ครับใช่
เป็นลบแรงดันข้างในลูกโป่งจะเป็นลบดิน
ใช่ครับใช่ครับลักษณะนั้นครับใช่ครับ
นึกภาพประมาณนั้นครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคมีใครมีคำถามเพิ่มอีกไหมเอ่ย ก็ก่อนหน้านั้นพอดีผมย้ายเครื่องมีคนถามว่าจะมาตอบ นิดนึง ไม่รู้มีใครพิมพ์ตอบไปยัง มีคนถามว่า ของเคสผมเนี่ยกรณีใต้บ้านเนี่ย ถ้าเกิดน้ำเข้าไปอยู่ข้างใต้บ้านน่ะมันจะทำให้ ส่งผลทำให้มีการยุบตัวเร็วขึ้นหรือเปล่า คือโดยปกติถ้าเป็นบ้านทั่วๆไปเนี่ย ข้างใต้บ้านเนี่ย มันก็จะมีโพรงประมาณหนึ่งแต่ก็อยู่ประมาณสัก10เซน20-30เซนอะไรเงี้ยซึ่งไอ้น้ำที่ไปอยู่ข้างใต้บ้านเนี่ยจริงมันไม่ได้มี อะไรอะผล อะไรมากที่ทำให้ดินเพราะดินส่วนใหญ่ข้างใต้บ้านมันจะเป็นดินเหนียวอ่อนนะดินเหนียวอ่อนเนี่ยก็คือไอ้ตัวน้ำเนี่ยมันมีความทึบน้ำสูงน้ำที่ไปอยู่ข้างใต้บ้านเนี่ยมันก็แทบไม่ได้ส่งผลอะไรยกเว้นข้างล่างข้างใต้บ้านเนี่ยเราจะเป็นแอ่งลึกๆแล้วมีน้ำเยอะๆเหมือนเป็นสระน้ำเนี่ยไอ้น้ำหนักของน้ำที่มากดทับเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดินมันยุบตัวเร็วขึ้นแต่มันก็ มีผลไม่ได้แบบส่วนใหญ่มันไม่ได้มี นัยสำคัญอะไรหรอกเพราะส่วนใหญ่ข้างใต้บ้านน่ะที่เป็นแอ่งมันน้อย นะครับมันแอ่งน่าจะสัก10เซน30เซนส่วนใหญ่ก็อยู่แค่ประมาณนี้ น้ำหนักมันไม่ได้มีผลอะไร เท่าไหร่ ครับ ก็ มีประเด็นนิดนึงนะถามนี้
ครับ
เคยทำไอ้ PVD กับพวกกองขยะไหม
ไม่เคยครับ
พวกกองขยะนี่มันจะทำได้ไหม
เหมือนถ้าเกิดที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเคยได้ยินเขามีเคยพยายามลองทำ vacuum กับกองขยะเหมือนกันนะฮะ แต่มันไม่ค่อย
ใช่
work ครับเพราะว่า เหมือนเวลาดูดแล้วเนี่ย ขยะมันก็ยุบตัวลงแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเรา unload แล้วเนี่ยขยะมันก็บวมขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้มีความแบบเชื่อมแน่นเหมือนดินอยู่
ใช่ใช่เพราะตัวพวก property ของไอ้พวกวัสดุเนาะ เวลาเสียบลงไปฝัง PVD ก็น่าจะยากด้วยบางทีเจอพลาสติกมั่งเจออะไรมั่ง
ก็ถ้ามี ใช่ครับถ้ามีพวกเศษปูนเศษอิฐเนี่ยก็จะเป็นปัญหาว่าไม่สามารถติดตั้ง
อืม
PVD ได้ครับมันเป็นตัว obstruction มันค่อนข้างจะยากครับแบบกองขยะ
อืม อืม ครับ เพราะฉะนั้นนะที่ไหนโครงการไหนไปสร้างหมู่บ้านบนกองขยะเดิมเนี่ยนะ <laughs> ยากมาก
ฮะ
ปัญหาเต็มไปหมดแหละตอกเสาเข็มก็ยากนะผมเจอเนี่ยโอ้แทนที่จะตอกได้ลึก20กว่าเมตรเนี่ยตอกได้14เมตรจะไปชนละชนเสร็จอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม อ่าครับ
มีปัญหาสุดตัว
อันนั้นอาจจะเป็นบ่อเป็นบ่อน้ำมาบ่อถมมาแต่ว่าเอาเศษวัสดุไปถมบ่ออันนี้หนักเลยครับยากแก้ไขยาก
อืม อืม ใช่ใช่พวกนี้โหดมากนะครับอืม ก็ เดี๋ยวดูมีใครมีคนถามเรื่อง PVD ค่าใช้จ่ายแพงไหมประมาณตารางเมตรละเท่าไหร่ คร่าว
PVD อะครับเดี๋ยวแยกอย่างนี้แล้วกันครับว่า เฉพาะตัว PVD อย่างเดียวเนี่ยครับ ถ้าลึกประมาณ 10 เมตรเนี่ย10 เมตรก่อน เฉพาะแบบระบบ PVD อย่างเงี้ยอาจจะอยู่ประมาณสัก500 บาทต่อตารางเมตร
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นระบบ vacuum เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ถ้า 10 เมตรเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 1,200 บาทต่อตารางเมตร แต่ทีนี้เนี่ย PVD เนี่ยต้องไม่ลืมว่าเอา PVD มา 500 บาทต่อตารางเมตร แล้วต้องไปซื้อดิน surcharge มาถมอีก 4 เมตรนะครับ เพื่อเทียบเท่ากับ vacuum นะครับเราจะเห็นภาพครับว่าถ้าได้ดินถูกมันก็อาจจะถูก
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดได้แบบดินมันไม่ถูกเนี้ยอาจจะต้องคิวละ300อย่างเงี้ยฮะ นะ300 4 เมตรก็1,200ละบวกอีก500เป็น1,700แถมใช้เวลานานกว่าอย่างที่ผมเรียนนะว่า
อืม
มันก็เลยไม่คุ้มละ PVD ยกเว้นเฮ้ยไอตัวดินถมมาเราได้มาแบบแทบจะไม่มีมูลค่า แล้วเรามีเวลาเอ้ยอย่างเงี้ย PVD จะถูกกว่า
อ่ะคร่าวๆก็ประมาณไร่ละประมาณ2
ครับ
ล้านนะบวกลบนิดหน่อย ไร่ละประมาณ2
ไร่หนึ่ง
ล้านป่ะ
ก็ขึ้นกับความลึก แต่ถ้าความลึกมากขึ้นเนี่ย PVD มันก็ต้องยาวขึ้นนะใช่มันก็จะ vary มันก็ถ้าอยู่ที่ประมาณสัก15
ก็จะเพิ่มอีก ใช่ใช่
เมตรอย่างที่ผมทำนะมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็อยู่ประมาณ 1,500 บาทต่อตารางเมตร
อืม
ฮะ
ก็ประมาณ3 ล้าน
ถ้าเกิดมันพื้นที่มันเยอะๆแบบเป็นหลักหลายๆแสนตารางเมตรเนี่ยมันก็มี
อ่า ลดลง
economy of scale ก็จะถูกลง ครับ
อือฮึ ถ้าโครงการหมู่บ้านสมมติพื้นที่สัก10 ไร่10 ไร่ก็ค่าใช้จ่ายประมาณ20-30 ล้าน
10ไร่
อ่า
อ๋อ10 ไร่10 ไร่ก็เท่าไหร่ครับ ประมาณ16,000ตารางเมตรใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ ก็ประมาณ20 ล้านอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีค่าดินถมอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
มาร่วมด้วยครับ
อืม ใช่จริงๆเอาจริงๆถ้าเกิดมองเอาความคุ้มค่าจริงๆกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะ20-30 ล้านนี่คุ้มนะ <laughs> เพราะว่าเวลาซ่อมเนี่ย บางทีมันบานไป100 ล้านนะ อืม
ครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจ
บานเป็นร้อยล้าน300 ล้านเนี่ยผมเห็นอยู่อืม
ฮะ เดี๋ยวมีคำถาม
ครับ
ว่าถมดิน สร้างบ้านมีระยะกำหนดไหมว่าต้องถมไว้นานเท่าไหร่ หรือถมดินเราสร้างได้เลย คือ คงไม่ได้มีแบบระยะเวลาเป็นมาตรฐานตายตัวนะครับ ว่าจะถมไว้นานเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับหลักการที่ผมสอนไปว่าถ้าคุณมีความรู้เรื่อง consolidation แล้วก็สามารถที่จะคาดการณ์เวลาการทรุดตัวได้ เราก็จะรู้ได้ถ้าเราใช้น้ำหนักเท่านี้ทิ้งไว้เรารอไปเท่าไหร่แล้วมันจะทรุดไปเท่าไหร่แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ ส่วนกรณีที่ถมแล้วสร้างเลยเนี่ย ก็เหมือนกันว่า ถ้าไม่สนใจเลยแล้วไม่ดูว่าเป็นดินอ่อนนี้ครับถมแล้วสร้างเลยก็ได้ครับแล้วมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ พี่ชูเลิศได้เล่าให้เอาภาพมาให้ดูครับแต่ถ้าไม่มีดินแข็งแล้วก็ถมก็สร้างได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งคุณเทิดศักดิ์ วิธีน่าเป็น VCM มีผลต่อการทรุดตัวของพื้นที่รอบข้างหรือไม่ครับเนื่องจากน้ำในพื้นที่ข้างเคียงโดนดูดมาด้วย อันนี้ผมก็ จะเรียนว่า การเคลื่อนตัวของที่รอบข้างอ่ะมีบ้างครับมีบ้างนะฉะนั้น ควรจะ offset นะครับ offset พื้นที่เนี่ยที่ทำ vacuum จากพื้นที่ข้างเคียงอ่ะ เท่ากับความลึกของ PVD เช่น ถ้าเกิดว่าเราจะปรับปรุงดินลึก 10 เมตร จริงๆไอ้ขอบๆถ้าเรามีสิ่งปลูกสร้างข้างเคียงในระยะ 10 เมตรเนี่ย สิ่งพวกนั้นจะกระทบหรือมันก็ต้องร่นระยะเข้ามา หรือก็ต้องใช้อีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้มาใช้ได้ดีคือว่าการที่เรา vary ความลึกของ PVD ตรงที่ยังติดกับโครงสร้างเงี้ยเราก็จะใช้ตื้นๆนะครับ ถึงว่าเรายอมปรับปรุงส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องยอมให้มันทรุดส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยมันจะถูกดูดมาด้วยหรือไม่ คือกรณีนี้น้ำมันไม่ได้ถูกดูดมาง่ายครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอะครับว่า เราใช้ระยะการทำการของ PVD 1 คูณ 1 เมตรนะครับ นะแต่ถ้าเกิดไม่มี PVD เนี่ยน้ำมันจะวิ่งมาถึง PVD ได้เนี่ย มันใช้เวลานานมาก แล้วเราดูดแค่
นานมากครับใช่
ครึ่งนาที ใช่ไหมฮะ
ใช่
มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมากอยู่แล้วครับ ฮะ
เมื่อกี้ที่นี้บอกไงเรื่องตัว CV ไงมันก็ใช้เวลานานเพราะถ้าห่างสมมติบ้านเขาห่างไป10
ใช่
เมตรเนี่ยโอ้ก็นานมากกว่าจะมา
10 ปีใช่ครับ
จะดูดไปถึงใช่ใช่
ครับ
อือฮึ
มีหนังสือแนะนำไหมเรื่องนี้ ผมว่าตำราถ้าเป็นเรื่องของ PVD เนี่ย PVD เนี่ยก็จะมีเล่มนี้มันไม่เห็นไหมครับ มันไม่โฟกัส ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ากลับด้านหรือเปล่า นะครับ ก็จะมี textbook แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ vacuum เนี่ยยังไม่มียังมีตำรานะครับ เผื่อผมอนาคตอาจจะ <laughs> ถ้ามีเวลาพยายามลองเขียนบ้างก็ได้ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น paper นะครับที่จะมีอยู่ นะครับ PVD ถูกฝังทิ้งไว้มีปัญหาการทำเสาเข็มหรือไม่ ผมอ่านดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมข้ามข้อความ
ถึง เขาน่าจะหมายถึงว่าเวลาตอกเสาเข็มจะไปชน PVD แล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอืม
อ๋อครับ ครับคำถามที่ดีครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ PVD เนี่ยมันเป็นแค่พลาสติกอะครับ ฮะซึ่งมันไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับฉะนั้นเวลาตอกเสาเข็มไปอ่ะมันก็ไม่กระทบกับเสาเข็มอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
แต่กลับกันเนี่ยถ้าเป็นโครงการหมู่บ้านที่ต้องต่อเสาเข็มเนี่ย วิธี cement column เนี่ยมันจะไปใช้ไม่ได้ เพราะว่า cement column เนี่ยคือมันทำให้ดินมันแข็งผสมปูนเนี่ยถ้ามันไปตรงกับตำแหน่งเสาเข็มบางทีมันก็จะลำบากนะฮะ
มันจะตอกไม่ลงใช่ใช่ไหมคอลัมน์จะมีปัญหา
ก็จะไม่เหมาะกับงานแบบสำหรับทำแบบบ้านจัดสรร ครับ ถ้าใช้ PVD VCM ในการก่อสร้างถนนหลวงต้องใช้เวลานานมากไหมครับ อย่างที่ผมให้ตัวอย่างดูครับว่า ถ้าใช้ VCM เนี่ย PVD ร่วมกันเนี่ย ในการที่จะ consolidation จนจบเนี่ย ก็ใช้เวลาสัก 6-8 เดือน ฮะต่อการเปิดปั๊มทีนี้เนี่ยเวลาเราพัฒนาแบบ โครงการเช่นแบบเราจะสร้างถนนสัก10 กิโลอย่างเงี้ยฮะสมมุตินะฮะแล้วเราจะทำแบบเป็น PVD กับ VCM หมดเลยเนี่ย ในทางปฏิบัติมันไม่สามารถจะจบได้ใน 8 เดือนของโครงการ เพราะว่ามันก็ต้องมีระยะเวลาที่ต้องค่อยๆก่อสร้างแล้วขยับไปทีละแปลงทีละแปลงเหมือนเราทำสร้างบ้านนะครับ ทีนี้เนี่ย การที่ถ้าเกิด คุณวิโรจน์นะครับถ้าคุณวิโรจน์เป็นแบบเป็น owner อะไรเงี้ยเป็นอยู่จากหน่วยงานก็คงต้องพิจารณาว่า ตัวของ capacity ผู้ประกอบการในประเทศเราเนี่ย เขามี capacity ขนาดไหนแต่ละเจ้าแล้วก็มาออกแบบว่า ถ้าเกิด capacity เท่านี้มันก็น่าจะเสร็จภายในเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าโครงการทั่วๆไปผมเห็นอย่างมากเขาก็ของรัฐบาลเขาก็มีเวลาให้แบบ แค่ 2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ 2-3 ปีเนี่ยที่ทำกันหนูเขาทำกัน แบบให้เสร็จปีแรกเนี่ยเขาเป็นหลักเป็นแสนตารางเมตรก็มีครับ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโครงการไฮเวย์อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะลำบากนิดนึงตรงที่ว่า ไฮเวย์มันจะมีข้อจำกัดกว่าพื้นที่ปิดอย่างเช่นสนามบิน นะครับอย่างสนามบินเนี่ยมันมีพร้อมทุกอย่างทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไฮเวย์เนี่ยมันต้องเริ่มจากการแบบ บุกเบิกถางป่าถางดง ถมถนน เป็น pilot road เพื่อเข้า access พื้นที่อะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกัน นะครับ มีคุณปาปนาสารมีเกณฑ์หรือข้อบังคับอะไรของพวกกระทรวงหรือพวกสิ่งแวดล้อมไหมครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเท่าที่ทราบมาก็ยังไม่มีนะครับว่ามีข้อจำกัดทางด้านแบบ PVD โอเคถ้าแล้วด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันก็ควรจะมีประเด็นที่ว่าเวลาที่เราทำ consolidation แล้วน้ำมันออกมาจากดินเหนียวเนี่ยถ้าดินน้ำในดินตรงนั้นเนี่ยมัน มีสารปนเปื้อนที่เป็นพิษนะฮะเช่นอย่างตัวอย่างอย่างบ่อขยะอะไรที่เป็นต้นเนี่ยฮะ งั้นน้ำที่ออกมาเนี้ยมันก็ต้องผ่านการแบบเขาเรียกว่า treatment นะครับเพื่อหรือตรวจสอบไม่ให้แบบสารพิษเนี่ยมันถูกปล่อยไปในสิ่งแวดล้อมนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันก็เป็นงานของทางวิศวกรสิ่งแวดล้อมที่ต้องเข้ามาช่วยดู ครับ
มีคุณชัยครับสอบถามมาว่ามทชมั้ง กำหนดให้ใช้ตุ้มประมาณ 0.7 เท่าของน้ำหนักเสาเข็มแล้วก็ไม่น้อยกว่า 3 ตัน แต่เนี้ยมันเป็น ข้อกำหนดของเสาเข็มตอกแบบปกติ แต่อันเนี้ยที่ผมพูดถึงพวกไมโครพายต่างๆเนี่ยมัน ตุ้มเนี่ยมันหนักเต็มที่ก็ประมาณ 1.5 1.7 ตัน เพราะว่าไม่ใช่ตุ้ม 3 ตัน ตุ้ม 3 ตันมันใหญ่มากไอ้ที่ตัวปั้นจั่นเล็กมันเอามายกตอกไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคนละแบบกัน แต่จริงๆถ้าถามผม recommend เนี่ยตุ้มเนี่ยควรจะใช้หนักเท่าๆกับน้ำหนักของเสาเข็มดีที่สุดนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพชั้นดินต่างๆ ถ้าให้ชัวร์ๆนะสักประมาณเท่าหนึ่งเลย 0.7 ผมว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
มีคำถามจากคุณ
มีคนน่าจะถามเขาบอก น่าจะเป็น PVD มั้งใช้แก้ไขอาคารเก่าได้ไหม
ไม่ได้ครับ ถ้าสิ่งปลูกสร้างที่ทำไปแล้วเนี่ยวิธี PVD Vacuum เนี่ยไม่เหมาะสมเลย คือมันเหมาะกับงานที่แบบพัฒนาโครงการช่วงเป็น infrastructure ใหม่ๆนะครับ งานแก้ไขก็ต้องทำตามเทคนิคต่างๆที่ทางพี่จุลเลอร์ได้แนะนำไปครับ
ครับ มีคน คุณอะไรอะพันพลนะ
พัสพล
พักพล พักสพลบอกว่าช่วงการทำ vacuum เนี่ยมีโอกาสที่น้ำจากผิวดินจะเติมลงไปในชั้นดินได้หรือไม่อ่ะนี่ตอบ
ครับ คือเดี๋ยวแยกประเด็นคือแบบว่า ในกรณี vacuum ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เข้าใจง่ายว่าเนื่องจากข้างบนเนี่ยเราเอาน้ำออกจากดินแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยผิวมันเป็น membrane ใช่ไหมครับซึ่งทึบน้ำอยู่แล้วเงี้ย ดังนั้นด้านบนน่ะน้ำที่แบบไหลจากด้านบนลงมา มันก็คือไม่มีโอกาส นะครับส่วนน้ำจากด้านข้างก็อย่างที่เรียนไปที่คนท่านแรกถามไปแล้วว่ามันจะไหลเข้ามาไหมก็คือมันต้องไหลผ่านดินเหนียวที่มีระยะทางไกลมันก็ เข้ามาได้แต่มันน้อยมากๆนะไม่ได้สาสำคัญส่วนในกรณีที่เป็น PVD นะครับ ฮะ น้ำเนี่ยมันจะขึ้นมาที่ปลาย PVD ด้านบนซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเป็น sand mat ใช่ไหมครับผมบอกมันก็เป็นทรายแล้วก็ระบายแล้วก็จะสูบออกไปฮะซึ่ง ก็ทำนองเดียวกันว่า น้ำเนี่ยมันมีแรงดันจากข้างล่างเพื่อไหลเพื่อออกจากข้างบนนั้นที่ปลาย PVD อ่ะมันมีแรงดันออกตลอดเวลานะครับน้ำมันก็ไม่มีโอกาสที่จะไหลย้อนเข้าไปในปลาย PVD 1 2 คือที่ผิวดินเนี่ยฮะมันก็เป็นดินเหนียวอยู่แล้วจากหลักชั้นทรายอย่างเงี้ยโอกาสที่น้ำจะไหลจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าน้ำตรงที่เราซุดลงไปแล้วเนี่ยระดับน้ำใต้ดินมันก็เหมือนกับอยู่ที่ผิวดินตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นกรณีก็จะไม่เกิดขึ้นครับ ข้อมีท่านถามขอรู้ลดเวลากี่เปอร์เซ็นต์เมื่อใช้วิธี VCM เปรียบเทียบกับ PVD ครับ ระยะเวลาเนี่ย ถ้าในตามการคำนวณแล้วกันนะครับ การคำนวณเนี่ยมันใช้หลักการ vertical drain เหมือนกันเนี่ยถ้าคำนวณเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่ากัน แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเนื่องจาก VCM เนี่ยมันเป็นการเร่งดูดเนี่ยเร่งดูดทำให้มันมี gradient ที่สูงกว่า แล้วก็ทำให้ น้ำระบายออกได้เร็วขึ้นทีนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ไม่มีการเทียบ เคียงแบบตรงๆ เพราะว่าเวลาจะเทียบให้ได้เนี่ยมันต้อง control condition เหมือนกัน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยอย่างที่ให้ดูตัวอย่างไปครับ ว่าที่เขาทำแบบ sand drain ใช่ไหมครับเขาเทียบกับ vacuum ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาพยายามถมดินด้วยอัตราเร็วที่เท่ากัน คือถมไม่เสร็จอ่ะภายใน1ปีนะแต่จะเห็นว่า วิธี sand drain หรือ PVD เนี่ยถมเสร็จไปแล้วเนี่ยรอให้มันทรุดไปเนี่ย3 ปียังทรุดไม่จบเลย แต่ในขณะ vacuum เนี่ยถมไป1ปีรอแค่3เดือน ใช่ไหมครับ ก็การทรุดตัวส่วนใหญ่ก็จบหมดแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันลักษณะของโครงการเนี้ยมันก็ต่างกันประมาณ3เท่า นะครับซึ่งเหมือนที่ผมยกตัวอย่างใน schematic ว่าถ้าเป็น PVD อาจจะใช้ 2-3 ปี แต่ว่าถ้าใช้ vacuum เนี่ยในพื้นที่เดียวกันเปรียบเทียบตรงๆเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 6-8 เดือนครับ คำถามเกณฑ์กำหนด ทดสอบการทรุดตัวสูงสุดที่ต้องการในการทดสอบกำหนดจากหลักการใด นี้ผมไม่ค่อยเข้าแน่ใจคำถามเท่าไหร่ว่าการทรุดตัวเนี่ย คือมันขึ้นอยู่กับโหลดที่เราออกแบบอะครับ ฮะคือเราต้องดูว่า โหลดเราใช้เท่าไหร่ เราค่อยมาหาว่าการทรุดตัวที่มันคาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ นะครับโดยที่ต้องเอาตัวอย่างดินเนี่ยไปทดสอบ consolidation ในห้องแลบแล้วก็มาคำนวณ ครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าการทรุดตัวที่เราต้องการมันเท่าไหร่เพียงแต่ว่า อย่างที่บอกว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะแปรผันกับปริมาณการทรุดตัวดังนั้นสิ่งที่ต้องตอบโจทย์ให้ได้คือว่า เราต้องทำน้ำหนัก เท่าไหร่เนี่ยที่ทำให้ sigma C dash นะครับหรือ maximum part pressure เนี่ยมันมากกว่าแรงที่เราจะใช้งานในอนาคต นะครับพอเราได้แรงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปคำนวณเลยครับว่า เราต้องทำให้เกิดการทรุดตัวเท่าไหร่มันจะเพียงพอเนี่ยคิดในทางฝั่งนี้ก็ได้ครับ แล้วก็คุณดุสิตถามว่าวิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่ใช้กับสนามบินสุวรรณภูมิไหมครับ ใช่ครับทีนี้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยผมเล่าหนึ่งว่า ตอนสร้างสนามบินครั้งแรกเนี่ย ถ้าบางท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าเอ้ย runway crack อะไรเงี้ยฮะก็เขาก็ใช้VCM เนี่ย ปรับปรุง นะครับปรับปรุงบางส่วนนะครับเพราะบางโซนนะครับมันก็เลยมีการเคลื่อนตัวหดด้านข้างบ้างนะครับแต่ว่า VCM ที่ใช้ในสนามบินสุวรรณภูมิตอนสร้างเนี่ยมันจะเป็น VCM ที่ไม่ใช้ membrane คุม นะครับพอดีผมก็ไม่ได้พูดถึงนี่มันจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้PVD แล้วเขาก็จะมีท่อต่อดูดกับหัวกับปลาย PVD โดยตรงเลยนะครับซึ่งวิธีนี้หลังๆมามันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพมันอาจจะ ได้ต่ำกว่ากรณีเป็น membrane แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ตัวสนามบินสุวรรณภูมิที่กำลังก่อสร้างรันเวย์ที่3อยู่เนี่ยนะเขาก็ออกแบบโดยการใช้VCM ที่เป็นระบบ membrane นะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ นะครับ ระหว่างทำโครงการ PVD เกิดน้ำท่วมพื้นที่มีผลกระทบหรือไม่ครับ ถ้าเป็นกรณี PVD เนี่ยธรรมดาเนี่ย แล้วมีน้ำท่วมเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าทางเทคนิคเนี่ยก็จะมีผลครับนี่มีผลยังไงคือหนึ่ง ถ้าเรามีน้ำท่วมอยู่ข้างบนปลาย PVD ด้านบนนี้เยอะเนี่ย น้ำที่จะออกจาก PVD มันก็ต้อง ดันต้านแรงดันที่มันถูกกดอยู่ด้านบนถูกไหมฮะไม่เหมือนถ้าเกิดปลายมันโผล่ในอากาศเฉยๆเงี้ยอากาศมันไม่มีแรงต้าน น้ำมันก็จะระบายออกมาได้ดีที่หนึ่งนะครับครับแต่สิ่งที่ตามมาอย่างที่สองคือว่า เวลาน้ำท่วมแล้วเนี่ย น้ำท่วมดินที่เอาไปถมเนี่ยเพื่อเร่งการทรุดตัวเนี่ย พอน้ำท่วมไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ ผมเรียกถ้าตามเทคนิคเขาเรียกว่า effective stress ของดินลดลง ก็คือน้ำหนักดินที่มันกดกระทำอ่ะฮะมันก็คือมันจะลดลง เหมือนว่าเรา preload ด้วยน้ำหนักดิน4เมตรใช่ไหมครับดินแห้ง4เมตรกับดินที่แบบอยู่จมใต้น้ำ4เมตรอ่ะน้ำหนักที่มันทำต่อกระดินฐานรากมันไม่เท่ากัน ฉะนั้น ทุกๆการที่มีน้ำท่วม1เมตรเนี่ย มันก็ทำให้น้ำหนักกดทับอ่ะลดลง1ตันต่อตารางเมตร หรือเรียกทางศัพท์เทคนิคเขาก็เรียกว่ามันเกิดแบบแรงลอยตัวคือ buoyancy เพิ่มขึ้น ฉะนั้นผลกระทบก็คือว่าแทนที่แรงเราจะมีการกดสม่ำเสมอเพื่อ preload แรงเราก็จะลดลง นะครับแล้วพอแรงลดลงมันก็เหมือนกับเราไปถอนน้ำหนัก ใช่ไหมแต่พอน้ำลดแรงก็กลับมาถือว่าดินแห้งฮะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นน่ะมันก็คือใช้ระยะเวลานานขึ้นนะครับในการที่เราจะรอให้กระบวนการทรุดตัวสิ้นสุดลงตามเป้าที่เราต้องการ
โอเค ครับ มีคำถามอะไรอีกไหม น่าจะโอเคแล้วเนาะเวลาก็กำลังดีครับ ก็ขอบคุณนี้มากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังนะครับ
ครับ
ผมก็เผื่อคราวหน้าจะมีเรื่องอะไรให้มาเล่าให้ฟังอีกนะนี่ เคสที่นี่น่าสนใจนะ
ครับยิน
เรื่องเสริมกำลังตัวเขื่อนเนี่ย เรื่องเขื่อนดินแต่เรามาคุยกันใหม่อีกทีหนึ่ง
การ ตลิ่งครับครับได้ครับพี่
ครับ ก็โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอปิดสัมมนาเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ